มนุษย์เอ๋ยจงหวาดกลัว และก้มหัวให้กับราชนีของเจ้า
หัวออกมาแล้วสินะ
พวกเจ้าหนีไม่พ้นข้าหรอกนะ ยอมจำนนแล้วมาเป็นอาหารของข้าซะดีๆ โอจิระวันนี้ละข้าจะโค่นบัลลังก์เจ้า
มันนี่ ไปเลยตรงนู้นนะ มึงทำโลกเสียสมดุล มึงตาย
ออกไปจากตัวข้าไอ้กิ้งก่าหน้า
ว้า
ก็อตซีล่าคองอาณาจักรใหม่พากย์เอามันกลับมาแล้ว